ปลาชิ้นใหญ่มากคุณแม่ เคยนะคะเคยก็คือกะปินะคะ
กับกะปิ
ค่ะสีเครื่องแกงแบบ คือจีนะคะ เค็มอ่ะแม่
อืมเค็มเห็นไหม
กินดี ช่วงจีซี่ข้าวครัว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ กลับมาพบกับช่วงพาแม่เข้าครัวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะพาไปดูคุณแม่นะคะ เข้าครัวนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เอาละค่ะวันนี้นะคะ
แกงส้ม
วันนี้จะทำเมนูอะไรคะคุณแม่
แกงส้มปลาอะไรเรียกว่าปลามง
ปลามง
ใส่สับปะรด
ใส่สับปะรดค่ะ
อ่านี่เครื่องแกงนะคะ
อันนี้เครื่องแกงอะไรคะ
เครื่องแกงส้มค่ะ
เครื่องแกงส้มนะคะ อันนี้ผสมกันเสร็จแล้วนะคะ กับเคยนะคะเคยก็คือกะปินะคะ
ค่ะ กับกะปินี่
เคยก็คือกะปินะคะแล้วก็
ก็แล้ว น้ำมะนาว
มะนาวมะนาวใช้กี่ลูกคะ
ก็ตามจำนวน
เอาตามจำนวนเท่าไหร่เมื่อกี้
ตามที่ลดมาสี่ห้าลูกแล้วแต่ว่า
อ่าประมาณสี่ห้าลูกนะคะ ทุกคนนี่นะคะ
เอานี่ขั้นตอนไม่มา
เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะคะ
นี่ขั้นตอนการปรุง
ก็คือ
เอา
ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะใส่อะไรต่อไป เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เตรียมนะคะ นี่
ตักตักน้ำที่เดือด
ตักน้ำเดือดแบบนี้มา
มาผสมในเครื่องก่อน
อ่า ผสมในเครื่องแบบนี้ให้ละลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เครื่องเยอะนี่วันนี้รู้สึกว่าโบน้องบีใส่โบพี่โบใส่
เออ เยอะนะอร่อย นัวนัวแซ่บๆ แบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เวลาลงหม้อจะได้ไม่เป็นก้อนใช่ไหมคะคุณแม
ใช่ค่ะ
่ เลิศมากเลย นี่นะคะ สีเครื่องแกงแบบ คือจีนะคะ อ่านะคะ พร้อมแล้วนะคะ ก็ ใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ และก็ล้างถ้วยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องแกงแบบอร่อยนะคะ คนไปนะคะ ให้เครื่องละลายแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ พอน้ำแกงเดือดแบบนี้นะคะ ใส่อะไรคะคุณเชฟ
ใส่ ใส่สับปะรดก่อนค่ะ
ใส่สับปะรดนะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ อ้าว จะอะไรล่ะ
จากเครื่องแกงมันก็ค่อยเข้ากับเครื่องแกงก่อนส
อ๋อ โอิเคค่ะ ให้เข้ากับเครื่องแกงนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไป จากนั้นก็
ขอให้เดือดก่อนค่ะ
รอให้เดือดอีกเช่นกันนะคะ อ่านี่นะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็เตรียมปลานะคะ ใส่ลงไปนะคะ อุ้ยปลาชิ้นใหญ่มากคุณแม่ อู้ ใส่ไปเลยไม่ต้องคนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องคนค่ะ
อ่า แล้วก็รอให้ปลาสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เริ่มปรุงแล้วนะคะ ใส่มะนาวลงไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่อะไรอีกคะคุณแม
เดี๋ยว่สักครู่สิคะทีละอย่างสิ
อ๋อรอสักครู่นะคะ ทีละอย่างนะคะ อ้าว ใส่นี้ลงไป
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวหนึ่ง อะไรคะเนี่ย
เกลือค่ะ
เกลือหนึ่ง ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน แล้วก
น้ำตาลค่ะ
็ น้ำตาลนะคะ ใช้น้ำตาลอะไรก็ได้ใช่ไหมคะคุณแม่
น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้
น้ำตาลทรายแดงก็ได้ทรายขาวก็ได้นะคะ เอากี่ช้อนคะเมื่อกี้สามนะคะ ไม่ได้นับ
เดี๋ยวชิมรสตามต้องการสิ
<laughs> อ้าวต่อไปนะคะ ผงนัวค่ะ ก็คือผงชูรสนั่นเองนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะทุกคน จากนั้นก็เดี๋ยวเรานะคะ มารอชิมกันนะคะ ว่าจะได้รสชาติที่ต้องการหรือเปล่านะจ๊ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการชิมนะคะ รสชาติของแกงส้มต้องออกรสชาติอะไรบ้างคะคุณแม
เป่รี้ยวเค็มหวานค่ะเปรี้ยวเค็มเปรี้ยวเค็มหวานสามรสอะ
เปรี้ยวก่อนนะคะแล้วก็เค
แต่ว่าให้เปรี้ยว็นำ
ม แล้วก็หวานนะคะทุกคน
ก็คือแกงส้ม
ก็คือจะออกรสแกงส้มที่แท้จริงนะคะ นี่นะคะ เชฟเขาชิมกันแบบนี้นะจ๊ะ เป็นไงคะ ได้หรือยัง เอา <laughs>
ไหนข้าง
อะไรคือหมักน้ำแกงตัวเองคะคุณแม่
ล่างล่างล่างแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เปรี้ยวใส่น้ำใส่น้ำอันนี้ก่อน
อ้าว เดี๋ยวเรานะคะ จะเพิ่มน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพราะว่ารสชาติของมะนาวเนี่ยยังไม่ได้นะคะ ทุกคน อ้าวดู อ้าว หั่นมะนาวแบบนี้นะจ๊ะ ประมาณกี่ลูกคะคุณแม่
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดิ
อ้าว ประมาณสองสามลูกเพิ่มไปก่อนนะคะ
เนี่ยพอเสร็จแล้วมันจะได้แบบนี้ นะ
เอาละค่ะทุกคนต่อไปก็จะเป็นการชิมนะคะ ได้ยังคะเชฟ
นะ
อะ
แต่แม่แม่เองไม่เปรี้ยวลูกจะลองชิมดูว่าเปรี้ยวไหม
อ้าวแม่ไม่เปรี้ยวนะคะ คือรสชาติมันต้องเปรี้ยวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดิฉันขอชิมก่อนนะคะ
แม่ว่าไม่เปรี้ยวลูกว่า
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่นะคะ อู้กลิ่นหอมมากเลย เค็มอ่ะแม่
อืมเค็มเห็นไหม
มันต้องเปรี้ยวนำก่อนค่ะ
เรียกว่าเปรี้ยวไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเราจะเติมมะนาวลงไปนะจ๊ะ คือมันออกเค็มมาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เปรี้ยวเนี่ยตามหลัง เราต้องการให้เปรี้ยวนำก่อนนะคะ
เปรี้ยวก่อน
อ้าว บีบลงไปจ้าแบบนี้ นะจ๊ะ ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วล่ะ ใช่ไหมแม่ เดี๋ยวเรามาชิมกันอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใส่เกลือไปเพิ่ม แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นรสชาติของเราเองนะคะ ที่เรากินที่บ้านนะคะ นี่ปลาตัวใหญ่มาก อู้ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชิมกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ จะมาชิมแกงส้มฝีมือแม่กันนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เห็นไหม นี่ ซีน่ากินมากเลยคุณผู้ชมเออ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ปลาก็คือตัวใหญ่มาก นี่ นี่ค่ะทุกคน อู้ กลิ่นแบบ กลิ่นดี กลิ่นร้อย กลิ่นร้อยมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้หุงข้าวนะคะทุกคน กินเปล่าๆไปก่อน อืม ที่สุด ลองไปหัดทำกันดูนะคะทุกคน แสบคอได้แรงอก นี่นะคะ ต้องหาข้าวไปซื้อข้าวแป๊บทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย อ้อ คลิปหน้าจะพาแม่ทำอาหารอะไรอีก รอติดตามชมกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เหนื่อยนะ